คุณชาติชัยจับตัวคุณนาบีไปค่ะ
ดีดีนะ ชอบแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม ได้
ฉันไม่ยอมตกเป็นเหยื่อ เหมือนผู้หญิงคนอื่นหรอกนะ
<laughs> ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าคุณจะต่างกับผู้หญิงคนอื่นยังไง
ส่งอาหารครับ
พี่โอมโทรแจ้งตำรวจ
คุณกวิน
นาบี
คุณกวิน มาฉันออกไปจากที่นี่ที่ฉันไม่อยากอยู่แล้วคุณกวิน ฉันขอร้องคุณกวินฉันขอร้อง
นายครับตำรวจกำลังมาครับ
อย่าให้มันเข้ามาถึงที่นี่ได้นะ
ครับ
วันนี้มึงไม่รอดแน่ กูจะให้ตำรวจลากมึงเข้าคุก
คุณกวิน ฉันขอให้เรื่องนี้มันจบแค่นี้นะคุณกวินพาฉันออกไปจากที่นี่ดีกว่านะคุณ
ทำไมอะนาบี มันทำกับคุณขนาดนี้คุณยังจะปล่อยมันอีกเหรอ
ถ้าคุณอยากเจอผมอีกเมื่อไหร่เนี่ยโทรมาได้เลยนะ ผมว่างเจอคุณเสมอ
มึงไม่ได้เจอเขาแน่
แน่ใจเหรอครับคุณนาบีว่าคุณไม่อยากเจอผมอีกแล้ว
ถ้ามีครั้งหน้า กลัวมึงตายแน่ คืนนี้คุณมีเรื่องต้องเคลียร์ผม
คุณกวินปล่อยฉันฉันเดินเองได้
อยู่นิ่งๆอย่าพูด อย่าดื้อ แล้วก็อย่าทำอะไรที่ผมต้องโกรธคุณมากกว่านี้เลย
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน